สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ <coughs> แล้วก็เพจ tasoundrevo ช่วงนี้ก็จะมีกระแสครับ กระแสอยู่กระแสหนึ่ง ผมลงคลิปอะไรไปก็จะมีสายอวตารชอบใส่รูปอวตารมาแล้วก็มาคอมเมนต์ประเภทเหมือนรับคำท้า เหมือนท้าผมอย่างเงี้ย คือผมถามหน่อย FC ทุกท่านพอได้ยินพอเห็นอย่างนี้แล้ว FC คิดว่ายังไง อ่ะมารับคำท้า เจอคำท้าหนึ่งครับ พอดีในเพจผมมันซ่อนคำท้านี้ไว้อยู่นะครับ มันซ่อนคำท้านี้ไว้อยู่ ก็คือเรื่องของมีการจะมาดวลกับผม0ถึง0ถึง180จะดวลกันว่าใครจะขึ้นเร็วกว่ากัน ใครจะไปได้ไวกว่ากัน ผมมองว่าเรื่องนี้ผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม เอาเวลาไปทำงานหาตังค์ดีกว่ามานั่งตอบคำถามไร้สาระแบบนี้ คือกล้าพูดนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเรื่องแบบนี้เรื่องของการแข่งขันน่ะ ผมไม่ได้ไปตอบหรอกครับว่าใครจะเร็วใครจะแรง ผมไม่ได้สนใจ อันไหนที่ว่าดีก็บอกว่าดี อันไหนที่บอกว่าเร็วก็บอกว่าเร็ว อันไหนที่บอกว่าแรงก็บอกว่าแรง เพราะผมมันเป็นรถเดิมๆไง ผมไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครอ่ะ ก็ใช้งานของผมไปเรื่อยๆ ถ้ามันจะเร็วถ้ามันจะแรงจริงๆ มันอยู่ที่ใจผมนี่แหละว่าผมจะไปถึงหรือเปล่า ผมขับรถแล้วผมได้อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่ ไม่มองตรงนั้น ไปมองแต่เรื่องความแรงเรื่องความเร็ว ผมว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์มันไม่ได้ make sense กับตรงนั้น ผมอยากจะถามคนเหมือนกันไอ้คนที่แบบเนี้ย คือไม่มีอะไรทำหรอกครับ ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ผมเห็นแล้วผมแบบโอ้อะไรวะผมไม่ได้ตามจริงผมไม่ได้เป็นคนที่ใส่ใจนะแต่พอผมเห็นแล้วมันหลายครั้งอะอวตารเดิมๆนี่แหละไม่เคยโผล่รูปหน้าตัวเองมาสักทีนะครับ สายคีย์บอร์ดสายคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์หนึ่งผมบอกว่าให้คอมเมนต์แบบสุภาพหน่อย ใจไม่พอนี่หว่านะครับ อย่างน้อยก็ให้มันเห็นหน้ากันหน่อย จะได้รู้ว่า คุณไปพูดไปอะไรอะไรอะไรยังไง ผมไม่ต้องไปวัดกับใครหรอก ผมก็แค่เนี้ย ชิวๆเนี่ย ผมไม่จำเป็นต้องไปนั่งเป็นแกงใครผมไม่สนใจ เอาแค่ว่าขับรถถึงบ้านปลอดภัย สามารถไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่ต้องไปนั่งรอไม่ต้องไป รอแม้กระทั่งรถแท็กซี่ มีรถก็ไปได้อย่างน้อยก็อาจจะรอบ้างอาจจะใช้บริการแท็กซี่บ้าง มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดกรณีรถผมคันนี้ผมเข้าเคลมหรือเขาเข้าไปซ่อมบำรุง แต่รถคันนี้ผมบอกเลยนะผมซ่อมบำรุงบ่อยคันนี้ก็ ไม่ว่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมยังเปลี่ยนก่อนเลย 8,000 กว่า 9,000 อ่ะสูงสุดประมาณ 9,900 9,500 โดยประมาณนะที่แบบใช้น้ำมันเครื่องแบบเต็ม limit จริงๆเพราะว่าผมรวม warm เครื่องไปด้วย ก็ใช้อยู่แค่นี้ ไม่เคยใช้รถแบบจนกระทั่งว่าสุดโต่ง ใช้ให้มันพอที่จะแบบว่า รถให้มันมีคุณภาพมีประสิทธิภาพใช้งานได้ตามปกติ ไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใคร นะครับ ผมเห็นแล้วผมแบบ อวตารนี่มาบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มขับรีโวก็ไป แบบนู่นนั่นนี่ไปแฝะชาวบ้านเขาหมด อะไรของมันก็ไม่รู้ คือ เอาประเด็นเอาความฮาเอาความสะใจเหรอครับหรือยังไง เนี่ยอย่างเงี้ย ระวังเขาจะฟ้องนะครับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้แค่บินประมาทคอมพิวเตอร์นี่ก็หนักแล้ว นะครับ ทุกวันนี้ผมไม่ค่อยได้สนใจหรอกผมสนใจตรงที่ว่า ผมทำแล้วผมได้อะไรได้ประโยชน์อะไรจากการทำคลิป อย่างน้อยได้พูดได้อธิบาย นะครับ พูดและอธิบายเนี่ยมันเป็นเรื่องดีนะอย่างน้อยเราได้มอบความรู้ให้กับคนที่เขาเข้ามาดู อย่างที่ผมบอกครับถ้าผมมีเวลาอย่างที่เคยเกริ่นๆไว้แล้วผม ได้ไปทดลองขับ อย่างไททัน 2.4 ลิตรอะ ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุด ผมถามว่าผมเคยขับ181แรงม้าแต่181แรงม้าเนี่ยคือมันอืดเคยพูดอยู่ แล้วพอมาขับตัวนี้ต้นมันไม่ค่อยอืดด้วยมันพอไปได้ แต่ผมไปเห็นตัวเลขแล้วแต่ละคันมันก็ดีว่ะ0 ถึง 100มัน10วิ10วิปลาย10วิต้นก็แล้วแต่คนขับอีกแล้วแต่สภาพถนนแล้วแต่ สภาพของกรอง แล้วแต่ ความโลกของอินเตอร์ คือมันมีบททดสอบมันเยอะ มันได้หลายตัว ถ้ากรองอินเตอร์ไม่สะอาดกูไป test ยังไงก็ตัวเลขก็ยังไงก็ drop อยู่แล้วครับ ผมไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะ นะครับ คือผมใช้รถมานี่ผมไม่ได้ใช้แค่ หมื่น 20,000 โลไง เฉพาะคันนี้ผมก็เกือบแสนโลแล้วอะคันนี้เกือบแสนโล ไม่รวมรถที่แบบว่าขับ โอ้สภาพ4-5 แสนผมก็ขับมาแล้ว ตั้งแต่รถ 90,000 กว่าโลยันแสน ตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่2 กิโลเลยง่ายกว่าไหม โอ้ขับจนยันแสนยัน 4-5 แสน 6-7 แสนนู่นบางคนก็จริงครับบางคนเขามีรถคันหนึ่งเขาอาจจะซื้อรถมาก่อนผมก็ใช้รถ ต่อเนื่องกันยาวๆ อย่างผมนานๆขับทีเพราะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยปล่อยให้ผมขับจนผมมีรถคันนี้ใครกล้าห้ามก็ห้ามมายุ่งกับผมแค่นั้นเอง นะครับ เนี่ยยังเหลือ fortuner 2.8 ลิตร224 แรงม้าเนี่ยอยากไปลองจะตาย เองก็บอกช่วงล่างมันดีกว่าเดิมถ้ามันช่วงล่างมันดีมันเซ็ตมาลงตัวนุ่มเนินกว่าเดิมมันก็น่าขับน่าใช้ รถดีๆใครเขาไม่อยากใช้กันล่ะครับผมก็อยากใช้ส่วนหนึ่งเลย นะครับ มันจะแรงหรือมันจะอะไรก็ตามอย่างน้อยให้มันไปถึงบ้านนะอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง มีประสิทธิภาพมากพอ รถไม่ค่อยมีปัญหา ทนมือทนตีน ขอแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับผม อย่างน้อยอัตราเร่งแซงมันไม่ได้อืดจนกระทั่งว่าแบบน่าเกลียด แล้วประเภทว่าเปลืองน้ำมันจนกระทั่งว่าเหลือ12 10 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้ก็เกิน เนี่ย ก็พูดตามความจริงเลยนะครับ ผมถือว่า คอมเมนต์สำหรับ คนที่มาคอมเมนต์ผมนะ คอมเมนต์ได้เสียหายมากเลย ไม่ต้องมาท้าผมหรอกผมขี้เกียจท้าผมก็รับคำท้าทุกวันนี้ผมก็งานผมก็เยอะพอแรงแล้วผมจะไปรับคำท้าใคร ผมไม่รับคำท้าใครหรอก น่ารำคาญ มาอีกผมบล็อกอีกอะเปลี่ยนอวตารกี่อวตารก็ช่าง บล็อกหมด นะครับ อย่างน้อยให้เกียรติเจ้าของช่องเขาหน่อยถ้าเกิดช่องคุณทำมาบอกรถมึงห่วยแตกอะทำไงอะ ใช้สมองคอมเมนต์หน่อยครับอย่า ใช้มืออย่างเดียวสมองไม่ใช้ นะ ผมเห็นแล้วผมแบบ บางอย่างผมก็ทนมาเยอะ ไก่ของพวกนี้ เนี่ยทุกวันนี้ผมรอให้รถผมมันวิ่งแบบฉลุยฉลุยขับได้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีเชื้อเพลิงที่ดีประหยัดเชื้อเพลิงทำให้ผมเดินทางได้สะดวก โดยที่ไม่ต้องทำอะไร เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ดีครับอย่างน้อยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีช่วงล่าง แบบไม่ได้โยนจนกระทั่งว่าหน้าเวียนหัว อย่างที่ผมเคยชม Mitsubishi Triton ไป Mitsubishi Triton ดีนะ ผมบอกเลยผมขับผมยังบอกโอ้มันพัฒนาจากรุ่นเดิมมาดีมากเลยโดยเฉพาะเรื่องของการรอรอบ ของเทอร์โบนี่มันไม่ได้รอรอบกว่าเดิมซึ่งมันแตะมันมาเลย ถึงแม้แรงบีบมันจะไปกองอยู่ 2,200 ก็จริง 184 แรงม้า แล้วมันดึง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  และอย่างที่ผมบอกครับมันขับเขาบอกว่าเซลล์มันขับอะไรได้ไม่เยอะตามจริงมันต้องเหยียบให้เต็มเลยเหยียบให้เต็มตีน เต็มตีนแล้วก็ลองเบรกดูเลยมันถึงจะรู้ นะครับ โอ้ เมื่อไหร่ประเทศไทยมันจะพัฒนาหล่มสักที ถนน แย่เหลือเกิน นะครับก็อยากฝากนะครับทุกคนคนไหนที่เป็น FC ก็พยายาม มองในความเป็นจริง ผมก็เป็นคนมองในความเป็นจริงเหมือนกัน นะครับ อันไหนที่ผมว่าดีผมก็บอกว่าดีอันไหนที่ผมบอกว่าไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี ก็แล้วแต่คนชอบใครจะซื้อรุ่นไหนใครจะทำอะไร ก็แล้วแต่ถ้าคุณอยากได้0ถึง180ความเร็วแค่10วินาทีคุณก็ไปซื้อเอารถที่มันแรงๆไปเลย800แรงม้า1,000แรงม้าซื้อไปเหอะ ไม่มีใครว่า แต่ถามหน่อยครับถนนเมืองไทยส่วนใหญ่เอาได้มากสุดเท่าไหร่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็โอเคแล้ว นี่ขับอะไรเร็วขนาดนั้น ไม่รู้จะรีบไปไหนผมก็สู่180ผมก็แค่วันนั้นผมมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมบอกว่า ความเร็วบน GPS อ่ะ0ถึง130จนถึง180ซึ่งผมได้สัญญากับ FC ไว้ตั้งแต่คลิป remap แล้ว remap ระหว่างนี้แบบ 1.9 กับ 2.4 ลิตรของ Toyota อันไหนมัน อันนี้กว่ากัน ก็สัญญากันไว้ ขอ100ไลค์แล้วมันเกิน100ไลค์ด้วยก็เลยว่าไม่มีเวลาทำแล้ววันนั้นก็เลยได้ลองทำดู ไอ้ลองเหยียบมา พอขึ้น180ก็ได้นะมันก็ถึง แต่หลังจากนั้นคืออย่างที่ผมบอกครับผมขับมือเดียว แล้วจะไปเหยียบ180ตลอดแช่ตลอดมันก็ไม่ไหวไงมันไม่ขึ้นแล้ว ได้แค่นั้นแต่อย่างที่ผมบอกคันนี้ผมได้185กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่รอบประมาณ 2,000 เกือบ 3,000 2,000 กว่าๆ เกือบ 3,000 แต่ผมก็งงนะบางคนเขาเทสได้195หรือ190ไม่ถึง ได้แค่นั้น ก็เดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับสำหรับคลิป24เนาะผมก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันว่าอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมันจะเป็นยังไง อาจจะดีขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ย นะครับ ก็รอติดตามชมแล้วกัน นะสำหรับคลิปนี้ก็ออกมาบ่นให้ฟังนะสำหรับอวตาร ใครที่เคยเป็น FC ผมก็ พยายามบล็อกหลายรอบนะไออวตารเนี่ย เพราะว่าไปขึ้นหน้าเพจผมมันกันมั้งกันอวตารไปคอมเมนต์ ไม่ถูกตามคือไปละเมิดกฎมาตรฐานของชุมชนเขา ก็สมควรอ่ะ เดี๋ยวมา YouTube อีกเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวก็มานะครับ แต่แน่จริงก็เปิดตัวมาเลยครับก็ได้สบายสบายใจไป นะ แล้วอย่าไปหาทางมาใครอย่างนี้เขาอีกนะเพราะว่าคุณเองคุณ ไปทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับ คุณไม่ต้องไปท้าคนอื่นเขาหรอกคุณแน่จริงคุณท้าตำรวจหน่วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปท้าเขาเลย ให้คุณเป็นผู้ร้ายแล้วเขาเป็นผู้จับคุณน่ะรับรองความเร็วเกิน180แน่ ไม่ต้องสืบ นะครับอันนี้ผมแนะนำให้ไปท้าเลยนะ แล้วไม่ได้จะท้าอย่าท้าแต่ท้าระดับเล็กๆสิท้าระดับใหญ่เลย เอาอย่างนั้นไปเลย รับรองเกิน180แน่ คนสามัญชนธรรมดาผมทำไม่เป็นครับผมเก็บน้ำมันไว้ใช้อย่างอื่นดีกว่า ไว้ขับขี่ไปหา เมียดีกว่าสบายใจกว่าเยอะดีกว่าเก็บน้ำมันเอาไว้ซิ่งกับคนประเภทนี้ นะครับ กล้าพูดเลยนะ คุณเก็บน้ำมันไปหาเมียคุณดีกว่าสบายใจกว่าเยอะครับ ดีกว่าเอามาแข่งกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดอุบัติเหตุมาคนที่เสียใจคือคนข้างนอกคุณอะคนภายในครอบครัวคุณอะ เสียใจแน่นอน ไหนก็ต้องมาพยาบาลคุณมารักษาคุณ ผมก็ไม่รู้จะแข่งกับใครทำไมผมก็ขับบางวันก็อารมณ์ดีก็ขับไปเรื่อยๆตามประสา แต่ผมขับทีไรไม่มีใครได้แซงผมสักคันนะ ก็แซงเฉพาะรถที่มันเกินความเร็วที่ผมขับอ่ะ พูดกันจริงๆ มันก็จะแซงเฉพาะรถที่มันขับความเร็วเกินผมแค่นั้นเอง นอกนั้นผมก็ตามปกติคือความเร็วผมใช้ความเร็ว104 120โดยส่วนใหญ่อาจจะมี104 103มั่งแล้วแต่ช่วงถ้าช่วงไหนที่มันไม่ค่อยมีกล้องก็103 104ถ้าช่วงไหนที่มีกล้องก็90 100 120ประมาณนี้ และก็เข็มมาตรวัดของรุ่นนี้ผมก็วัดให้แล้วเหลือ Mitsubishi Triton ที่ผมยังไม่เคยวัด แต่เขาบอกว่าเพี้ยนอยู่ 6% ก็รอดูครับว่าพี่ว่า Headlight Max จะวัดได้เท่าไหร่ก็รอดูแล้วกัน นะครับ สรุปสั้นๆ อยากให้ทุกคน ผมไม่เอาคอมเมนต์ขึ้นนะ เพราะว่าเอาคอมเมนต์ขึ้นมันเป็นการละเมิดเขาอีก ก็เลยไม่เอาขึ้นดีกว่า ก็เล่าให้ฟัง นะครับ อะไรที่ มันไม่ดีก็อย่าไปหาคอมเมนต์คนอื่นเขามันจะเข้าตัวเอง นะครับ ระวังให้ดีนะครับ บางคนเขาไม่ได้สนใจคุณนะ เขาด่าคุณเละตุ้มเป๊ะหมดนะ เขาด่าคุณในใจด้วย แล้วคุณเองคุณอาจจะไม่รู้สึกครับ ไม่ต้องให้ทำให้รู้สึกหรอกพวกนี้ต้องเอาให้เจ็บทีหลัง ระวังให้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เอามาบ่นให้ฟังเลยแหละว่าอวตารนี่ไปคอมเมนต์ทุกไป ผมเห็นไปป่วนหมดเลยทั้งกลุ่มรีโวกลุ่มอีซูซุ 1.9 เหลือฟอร์ดตอนนี้ไปแฝงอยู่ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ไอ้พวกนี้ไม่มีงานทำว่างๆคอย หาเรื่องชาวบ้านเขา นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ